Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right.
ที่นี่จะเย็นกว่าที่
Chasing stars and holding you.
หาดทองขาวอ้อมีต้นไม้
I can't see the end, but we'll see it through.
ตอนนี้เราก็มาถึงจันทร์แล้วนะครับ อีกสิบกิโลถึงจังหวัดจันทบุรี เราก็ต้องจอด หาที่จอดเข้าห้องน้ำล้างหน้า ไปแปรงฟันด้วย ครับผมคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็ถึงหาดเจ้าหลาวแล้วฮะ จันทบุรี ตอนนี้เรามาชมโบสถ์สีน้ำเงินนะครับ ฝั่งนี้เป็นบริเวณหน้าโบสถ์นะครับ ทางเข้าโบสถ์ครับผมหลังจากที่เรามาไหว้พระที่โบสถ์สีน้ำเงินแล้วนะครับ เราจะเดินทางไปหาเจ้าหลาวต่อแล้วก็ไปซื้ออาหารทะเลสดครับ ไปที่เกาะช้างนะครับ นี่เป็นปูดำปูเนื้อนะครับ แล้วก็พวกอาหารทะเลนะครับ อันนี้คนขายบอกว่าขึ้นฝั่งมาตอนเช้า อันนี้เป็นหอยหวานนะครับ อันนี้น่าจะสดๆเลย โอ้โห ลูกใหญ่มากฮะ ไซส์ใหญ่มาก บรรยากาศหาดเจ้าหลาวนะครับ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาถึง ท่าเรืออ่าวธรรมชาตินะครับท่าเรือข้ามฟากไปเกาะช้างนะ นะฮะอันนี้รถเอ่อ ตอนนี้เป็นเรือเฟอร์รี่ฮะ ที่จะข้ามเกาะไป ครับผมตอนนี้เด็กน้อยกำลังใจจดใจจ่อนะครับกำลังจะขึ้นเรือเฟอร์รี่นะครับ เอ่อมะลิมะลิ มะลิคนมีตุ่มนะครับ
สู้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 
มะลิคนมีตุ่มกับมะเฟือง คาดว่าเราจะขึ้นเฟอร์รี่ลำข้างหน้านี้ เราจะ เราน่าจะลงเป็นคันที่สอง ครับผมตอนนี้เราอยู่บนเรือเฟอร์รี่นะครับ ด้านนี้เป็นด้านหลังเรือ ครับ อ่า ส่วนด้านนี้เป็นตอนกลางเรือฮะ หน้าเรืออยู่ด้านนู้นนะครับ ด้านซ้ายของเรือเป็น ที่ขายพวกมาม่านะครับ อันนี้มีน้ำผลไม้ใช่ไหม ฮะ ราคาเท่าไหร่
น้ำผลไม้ห้าสิบบาทแก้วละห้าสิบบาท
แก้วละห้าสิบบาท
มีน้ำส้มมีแตงโม
โอเค นี่ นี่เราอยู่ด้านหน้าเรือ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรือออกแล้วเรือออกแล้วนะ เป็นไงบ้างมะลิมนุษย์ตุ่ม นะ จะลงน้ำได้ไหมเนี่ย
เขาจะพาเราไปส่ง
ครับผมตอนนี้เรากำลังเทียบท่าเรือเฟอร์รี่แล้วนะครับ ครับผมตอนนี้เราขึ้นเกาะช้างแล้วนะครับ เกาะช้างเลี้ยวขวาไปหาดทรายขาวนะครับ ครับผมเพื่อนๆครับตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าครับ เราก็เดินทางมาถึง ที่พัก เขาเรียกโรงแรมคุกกี้นะครับ ที่พักประมาณ สามจุดเก้า ดาว ก็พอใช้ฮะ ห้องพัก ไม่ได้ใหม่ไม่ได้เก่าเป็นกลางๆฮะ ช่วงบ่ายอ่อนๆแล้วเดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำทะเลกัน
เฟืองค่ะทางนี้ค่ะมะเฟืองดูนี่ สบายไหมคะสบาย
ครับผมคุณผู้ชมครับตอนนี้ เกาะช้างนะครับหาดทรายขาวห้าโมงสี่สิบห้านาที อากาศกำลังดีนะฮะ น้ำกำลังเย็น
โอ้ยมันมาอีกแล้ว
พระอาทิตย์กำลังตกดินครับ อย่ากินน้ำทะเลเดี๋ยวเกลือมันจะเยอะ เป็นไงบ้างกับการมาเกาะช้างครั้งแรกมะลิ ฮะ
เค็ม
เค็มเหรอ สนุกไหม
ปูขึ้น มันยกมาก
ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงครึ่งแล้ว พระอาทิตย์กำลังตก เรามาดู บรรยากาศ บรรยากาศกินกลางดินครับ นี่จะเป็น
ไปกินบ้าน
อันนี้ หอยลายเสือหวานมากนะครับ ปูเนื้อก็กำลังสดๆ ตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มครึ่ง วันนี้ไม่มีโปรแกรมอะไรนะครับ นั่ง นั่งดื่ม ริมชายหาดนะครับ ฟังเสียงคลื่น มะเฟืองก็ไม่ยอมนอน ครับ สวัสดีครับ เช้าวันที่สองของเกาะช้างนะครับ เรา เดินออกมา หากาแฟกินกันนะ แถวนี้มันมีร้านเซเว่นด้วย นี่ฮะร้านเซเว่นเกาะช้าง เราได้กาแฟเซเว่นนะครับ ก็ แก้วละสิบแปดบาทฮะ มอคคาน่าทริเอล อันนี้เป็นทางลงหาดนะครับ หาดทรายขาวยาวประมาณหกกิโลฮะ
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause
เราไปบินโดรนมานะครับเมื่อเช้า ก็เดี๋ยวอาบน้ำอาบท่า แล้วก็ ไปหาผจญภัยอีกรอบหนึ่งครับ ครับตอนนี้เรายังไม่ได้กินข้าวเช้ากันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไป หากินข้าวก่อน
ที่เกาะ
เราจะไปสำรวจเกาะกัน
เกาะ เกาะพร้าว แล้วก็
หาดหาดไม่ใช่เกาะ เราจะไปหาดไก่แบ้แล้วก็ไปหาดคลองพร้าวกัน ไปดูว่ามัน แตกต่างจากหาดทรายขาวยังไงครับ อ่า คุณแม่ คลิปนี้เราไม่ได้ไปดำน้ำนะ
เราไม่ไปดำน้ำค่ะ
เพราะว่าเด็กๆไม่ไป เราเคยไปดำมาแล้วครับ เต็มวันมันร้อนมาก เดี๋ยวเราจะไปแว้นรอบเกาะกันนะครับ ด้วยคันนี้ ค่าเช่าวันละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับคุณผู้ชม หยุดก่อนก็ได้ ครับผมตอนนี้เราถึงทางลงหาดคลองพร้าวฮะอยู่ตรงหนองบัวซีฟู้ดนะครับ เป็นทางลับนะครับ ลึกลับนิดนึง เป็นทางลงหาดสาธารณะแม่ ไป พาเดินไปเลย ครับผม ถึงปากหาดแล้ว ปากอ่าวหาดคลองพร้าว ครับผมตอนนี้อยู่หาดคลองพร้าวนะครับ เกาะช้าง หาดทราย น้ำทะเลใส ก็คนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าอยู่จุดนี้นะครับ เรามองเห็นเกาะที่เขาไปดำน้ำดูปะการังกันฮะ อยู่ข้างในนู้น หกเจ็ดเกาะ หาดทรายสะอาด ใส น้ำใสครับ สวยงามมาก ด้านนู้นเราจะเห็นเป็นหมู่เกาะนะครับ บริเวณที่เขาไปดำน้ำดูปะการังกัน อาหาดนี้เหมือนจะไม่ค่อยมีคนเข้ามา เล่นสักเท่าไหร่ ครับผมตอนนี้ เราอยู่หาดคลองพร้าวครับ ก็เรามาได้สักพักหนึ่งแล้ว เดี๋ยวสักหน่อยเราจะไป หาด ไก่แบ้กันต่อนะครับ ที่นี่แนะนำเลยนะครับ มาที่เกาะช้าง เป็นหาดไม่ค่อยมีคนมาเล่นนะครับ น้ำสวยใสสะอาดดีมากเลย เป็นไงบ้างคุณแม่ นั่งมอเตอร์ไซค์
แดดร้อนไง
เรามาหาดนี้หาดที่สามนะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดชมวิวหาดไก่แบ้แล้วนะคะ อันนี้เลย
มีจรวดด้วยนะครับ
จุดเช็คอิน มา มาเกาะช้างต้องมาจุดเช็คอิน นี่อะไร
ร้อนดีนะ
ร้อน ตอนนี้ อิ่มมาก
เดี๋ยวเรา กลับหาดทรายขาวกัน ไม่ไหวแล้วขับรถตากแดดอันนี้ แล้วค่อย มาเล่นน้ำต่อ มามาตามมา ไปนู่น ตามมาเลย
เอา
ไม่รู้สึกเจ็บแล้ว
ได้เลย
เราจะต้องไปตาม
ครับ ประมาณห้าโมงครึ่ง เรา จะไปท้ายหาดกัน ไปสำรวจ
ส
อันนี้อะไร
อะไร
ฮะ
สาหร่ายทะเล
เฮ้ย ระวังมันคันนะ
เอ้ยมันสาหร่ายทะเลจริงๆนะ
มามา
มันกินไม่ได้
อันนี้ก็เป็นเย็นวันสุดท้ายเลยนะครับ พรุ่งนี้ เราก็ จะกลับบ้านกันแล้ว พื้นที่หาดทรายขาวเนี่ย สาเหตุที่น่าเล่นเพราะว่าความชันมันไม่ค่อยมี แล้วก็ น้ำตื้นเป็น
หาดกว้าง
ระยะทางกว้างนะฮะ เลยทำให้เด็กๆเขาเล่นน้ำกันได้ ไม่อันตราย ตอนนี้เราอยู่บนเรือเฟอร์รี่นะครับ กำลังจะเดินทางเข้าฝั่ง